สวัสดีค่ะ <coughs> สวนสตรอเบอรี่นานาพันธุ์สกลนครค่ะ วันนี้จะมาดูพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ กันนะคะ ทั้งหมดที่เห็นนี้ก็คือเป็นพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ นะคะ ซึ่งเราปลูกในกระถางนะคะ ก็มีหลากหลายไซส์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะพามาดู นี่กำลังสุกเลยนะคะ พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ ลูกก็ ผลสุกสีแดงนะคะ ลูกก็ไม่ใช่ ไม่ได้เล็กมากนะคะ แต่ว่าก็คือมันก็คือจะมีผลกับ ไซส์นะคะ ก็อาจจะมีผลกับขนาดของกระถางนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เป็นกระถางไซส์แปดคูณสิบสามนะคะ ลูกเขาก็จะออกมา นี่นะคะ โตนะคะ แดงฉ่ำเลยนะคะ นี่ไหลของเขานะคะ ก็อวบ ตัวนี้เป็นกระถางไซส์หกนิ้วนะคะ เราก็ทดสอบลองปลูกใน กระถางหลายๆไซส์ดูนะคะ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ก็ สำหรับตัวนี้เป็นพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ นะคะ เวลาปลูกนะคะ แนะนำว่าให้เอียง เอียงออกมาด้านข้างกระถางแบบนี้นะคะ เวลาผลสุกเขาคือเขาจะ ลงมาตรงข้างกระถางแบบนี้ก็คือมันจะไม่เน่าเสียนะคะถ้าเกิดอ่าอย่างสมมติลูกนะคะ อ่าอย่างสมมติต้นนี้นะคะ ถ้าเกิดเราปลูกแล้ว มันอยู่ในกระถางแบบนี้ ซึ่งดินมันแฉะนะคะ ตรงนี้มันแฉะมันจะทำให้ผลมันเน่านะคะ ปลูกเราต้องมีลักษณะเอียงออกมาข้างกระถางนิดนึงทำให้ ผล ที่ออกมานะคะ หย่อนออกมานอกกระถางผลจะไม่เน่านะคะ ตัวนี้เป็นพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ นะคะ ใครสนใจต้นกล้าสั่งได้นะคะ ต้นกล้าพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ สุกแดงนะคะ สวยมาก ช่วงนี้กำลัง ออกลูกกันนะคะ แปดสิบ ทั้งหมดเลย แถวนี้จะเป็น แปดสิบ ทั้งหมดเลยนะคะ เราใช้ระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์นะคะ เราไม่ได้ใช้ระบบน้ำหยด แต่จริงๆระบบน้ำหยดก็ดี แต่ว่ามันจะมีผลตรงเรื่อง อ่า เวลาเราเพาะต้นกล้านะคะ มันจะต้นกล้าก็คือถ้าเกิดเป็นระบบน้ำหยดก็คือเขาจะไม่ได้รับน้ำตรงนี้นะคะ ลูกโตมากนะคะ ลูกโตมากพันธุ์พระราชทานแปดสิบ อันนี้ยังไม่สุก โอเคคลิปนี้พามาดู พันธุ์พระราชทานแปดสิบค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ